อาร์เน่ออัปเดตอาการโกนาเต้และเวียสหลังเกมชนะอาร์เซนอล อิบราฮิมา โกนาเต้และฟลอเรียน เวียสดูมีอาการล้าหลังจากถูกเปลี่ยนตัวออก ในเกมที่ลิเวอร์พูลชนะอาร์เซนอล ซึ่งอาร์เน่อได้ออกมาให้ข้อมูลอัปเดตหลังเกม หลังจากฟอร์มช่วงต้นฤดูกาลไม่ค่อยดี โกนาเต้กลับมาเล่นได้อย่างแข็งแกร่งตลอด เจ็ดสิบเก้า นาที ก่อนจะถูกเปลี่ยนออกให้โจโกเมสลงแทน โกนาเต้น่าจะเป็นตะคริว แต่ยังต้องรอตรวจเพิ่ม กองหลังฝรั่งเศสต้องให้ทีมแพทย์นำโดยโจนาธาน พาวเวอร์ เข้ามาดูอาการก่อนเดินออกจากสนาม สร้างความกังวล เพราะเจ้าตัวเคยมีประวัติอาการบาดเจ็บมาก่อน อย่างไรก็ตามอาร์เนอร์ให้ข้อมูลเชิงบวกเล็กน้อยหลังเกมว่า เขาคิดว่าเป็นตะคริว และผมก็ไม่มีเหตุผลจะไม่เชื่อเขา แต่บางครั้งนักเตะบอกว่าเป็นตะคริว แต่พอไปสแกนแล้วเจอมากกว่านั้น อาร์เนอร์ยังยกตัวอย่างเจเรมี่ ฟริมปอง ที่เคยบอกว่าเป็นตะคริว แต่สุดท้ายต้องพัก สองถึงสาม สัปดาห์ ดังนั้นจึงต้องรอตรวจอย่างละเอียดก่อนปล่อยตัวโกนาเต้ ให้ทีมชาติฝรั่งเศสในช่วงเบรกทีมชาติ วีสไม่ใช่อาการบาดเจ็บ แค่โดนความเข้มข้นของพรีเมียร์ลีกต้อนรับ สำหรับเวียสที่ล้มลงหมดแรงก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกในนาที แปดสิบเก้า อาร์เนอร์บอกว่ามันไม่ใช่อาการบาดเจ็บ มันคือการต้อนรับเข้าสู่พรีเมียร์ลีกมากกว่า ผมไม่คิดว่าเขารู้ด้วยซ้ำว่ามีตะคริวได้หลายจุดขนาดนี้ ผลกระทบกับตลาดซื้อขาย การเปลี่ยนตัวโกนาเต้ ไม่ว่าจะเป็นเพราะตะคริวหรืออาการอื่น ก็น่าจะทำให้คริสตัลพาเลซจับตามองก่อนตลาดปิดวันจันทร์นี้ ตีหนึ่งตามเวลาประเทศไทย ลิเวอร์พูลเพิ่งยื่นข้อเสนอ สามสิบห้า ล้านปอนด์สำหรับมาร์คเกฮีแต่ถูกปฏิเสธ พาเลซเรียกร้อง สามสิบห้า ล้านปอนด์ บวกโบนัส ห้า ล้านปอนด์ บวกส่วนแบ่งหายต่อ สิบเปอร์เซ็นต์แทง แม้การเจรจายังดำเนินอยู่ แต่โอลิเวอร์ กลาสเนอร์ก็ยังส่งกัปตันทีม ลงตัวจริงเจอแอสตันวิลล่าวันเสาร์ที่ผ่านมา นอกจากนี้พาเลซยังสอบถามความเป็นไปได้ที่จะยืมตัวโจโกเมส ขณะที่เจ้าตัวก็กำลังได้รับความสนใจจาก เอ ซี มิลาน และอาจพิจารณาอนาคตของตัวเอง หากเกเฮียย้ายมาลิเวอร์พูล